โอเค ต่อไปนะคะ พอเราได้พื้นฐานของอิตาเลียนแล้วเห็นไหมคะ เราจะยกตัวอย่างคีย์ C เสมอ C major ด้วยนะ เพราะว่าทำไมถึงต้องยกตัวอย่างคีย์ C major ลดความกังวลในเรื่องของการติด flat sharp ในคีย์อื่นๆค่ะ อย่างบางคนพื้นฐานไม่แน่นเนาะ บกพร่องเรื่องสเกลใช่ไหมคะพื้นฐานเรื่องสเกลเนี่ยยังไม่ไม่แม่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเรียนวิชาทฤษฎีหรือเราจะวิเคราะห์อะไรที่เกี่ยวกับทฤษฎีอะค่ะ ให้ยึดสเกล C major เป็นหลัก จะแม่นยำที่สุดถึงแม้ว่ามันจะช้าก็ตาม แต่ถ้าคิดแบบค่อยเป็นค่อยไป มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นและลดความกังวลของการติด flat sharp ในคีย์อื่นๆด้วยนะคะ เพราะคีย์ C ไม่ติดอะไรเลยนะคะ มันจะเข้าใจง่ายสุดนะคะ โอเค คราวนี้ต่อไปค่ะ คุณจำ Italian six แบบเดิมได้ใช่ไหมคะ ว่ามันมีโน้ต A flat มี F sharp แล้วก็มี C อยู่ในคอร์ด อันนี้คืออิตาเลียนที่อยู่บนคีย์ C major นะคะ คราวนี้ต่อไปการสร้าง French six ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าคุณ step แรกคุณได้ Italian six แล้ว คุณจับสังเกตดูโน้ตในคอร์ดว่าถ้าคอร์ดนี้อยู่ในคีย์ C major คุณหาโน้ต C ซึ่งเป็นโน้ตแรกของสเกลในคอร์ดก่อนเจอแล้วค่ะ โน้ต C อยู่นี่นะคะ โน้ต C อยู่นี่ คราวนี้ดูต่อไปค่ะ คอร์ดเดียวกันนะ อ่ะโอเค ย้าย F sharp มานี่ ย้าย A flat มานี่ ย้าย C มานี่ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อยู่ถ้ากางคอร์ดออกมา มันจะมี D F sharp A flat C ถ้ามันเป็น seven chord จริงๆ ถ้ามันเป็น seven chord จริงๆ มันจะอยู่ในโครงสร้างของ major seven minor seven dominant seven full dim half dim seven ใช่ไหมคะ ในโครงสร้างของ seven chord กับ triad chord แน่นอน ถ้าเราคิดเป็นสามบวกสามบวกสามเนาะ มันก็จะมีแค่สาม major กับสาม minor ที่อยู่ในโครงสร้างเหล่านั้น แต่เราก็ยังมาเจออุปสรรคตรงนี้อยู่ดีคู่นี้ จำคู่นี้ได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้ที่หา Italian six มันเป็นสาม dim โน้ตคู่สาม dim แสดงว่ามันไม่ได้เข้ากฎ major seven minor seven dominant seven full dim half dim seven ตัด choice นั้นออกไปได้เลย เพราะเราเจอคู่สาม dim อยู่ในโครงสร้างนี้ กระโดดข้ามมาว่า augmented six หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ตัด choice Italian six ออกได้เลยค่ะ เพราะ Italian six มีแค่สามโน้ตหนึ่ง สาม ห้า แต่เรามาเจอ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แสดงว่ามันมีที่เหลืออยู่ค่ะ ไม่ เอฟ อาร์ บวกหกก็ จี อี อาร์ บวกหกที่จะมี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ได้ และโครงสร้างข้างในเป็นสาม dim วิธีการสังเกตค่ะ อ่ะ อันนี้บอกอยู่แล้วเป็น French สังเกตก็คือดูโน้ต C ในคอร์ดค่ะ ถ้าคอร์ดนี้อยู่อยู่บนเพลงที่เป็น คีย์ C major หาโน้ต C ให้เจอค่ะ แล้วดูว่าโน้ตที่สูงขึ้นเหนือจาก C อะไรใกล้ที่สุด A flat ถือว่าเป็นหนึ่งในคอร์ดที่เป็นอิตาเลียนก็ได้ French ก็ได้อยู่แล้วนะคะ F sharp เป็นส่วนประกอบที่เป็นคู่คู่หก augmented อยู่แล้วนะคะ C ต้องมาใส่ในคอร์ดอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือโน้ต D นั่นเองค่ะ เราจะได้โน้ต C และโน้ต D ทำหน้าที่เป็นโน้ตคู่สอง major C กับ D ห่างหนึ่งเสียงเต็ม C กับ D โน้ต D ที่เพิ่มขึ้นมา ยึดจากโน้ตแรกที่อยู่ในคอร์ดในคีย์นั้น นับเหนือขึ้นไปค่ะ เจอโน้ตเรก่อนทำหน้าที่เป็นคู่สอง major พิจารณาได้เลยว่า French six หรือเปล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือใช่ค่ะ คิดเหมือนกันค่ะ พลิกกลับไหม ตามด้วยกลุ่มคอร์ด dominant หรือเปล่า ลักษณะการใช้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ จัดอยู่ใน subdominant เหมือนกัน ใช้แทนคอร์ดสี่คอร์ดสองได้ค่ะ French six ใช้แทนสี่หรือสองก็ได้แสดงว่ามักตามด้วยกลุ่มนี้ค่ะ ไม่ตามด้วยห้า major ก็ห้า dominant ไม่ห้า dominant ก็ secondary leading tone secondary dominant หรือเปล่าหรือ cadential six four หนึ่งหกสี่ตามด้วยห้า major หรือห้า seven นะคะ ใช้แบบเดียวกันดูที่ความต่างตรงนี้ค่ะ เราเจอคู่สอง major ไหมนับจากโทนิกโน้ตที่เป็นโน้ตแรกของสเกลนั้นที่อาศัยอยู่ นับเหนือขึ้นไปถ้าเราเจอสอง major ตัดสินได้เลยเป็น French six นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป เนี่ยค่ะ เหมือนกันค่ะ French six ตามด้วยห้า French six ตามด้วยกลุ่มห้านะคะ วิธีการสังเกต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้วย มักเล่นพลิกกลับนะคะ โอเค ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะ ในส่วนของ Augmented Six ก็คือ German Six ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ พื้นฐานก็คือสร้าง Italian Six ให้ได้ก่อนเนาะ อ่า Italian Six เดิมค่ะ ก็คือคอร์ดแรกที่เราหาบนคีย์ C major นะคะ อ่า พอเราได้ Italian Six แล้วค่ะ เรามาดูค่ะ จับโน้ต C ให้ได้ค่ะ ถ้าคอร์ดนี้อยู่ในคีย์ C หาโน้ต C ให้เจอ หาโน้ตแรกของคอร์ด อ่า โทษทีค่ะ หาโน้ตแรกของสเกลให้เจอค่ะ คือโน้ต C มักจะอยู่ในคอร์ดประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ โน้ต C ค่ะ เหนือขึ้นไปค่ะ อย่างเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็น French Six เหนือขึ้นไปเราจะเจอโน้ตเรเลย เหนือขึ้นไปเจอโน้ต D เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เหนือขึ้นไปไม่เจอโน้ตเรค่ะ เจอโน้ต E flat ค่ะ พอเรากางดูค่ะ มันมีโน้ตอะไรบ้าง E flat A flat C อ่า E flat เอาโทษทีค่ะ เป็น A flat ก่อนนะคะ ฟาลาโดมิ โอเค อ่ะเป็น F sharp A flat C แล้วก็ E flat อ่ะเราเจอ หนึ่งสามห้าเจ็ด อีกแล้วค่ะ ตัด choice ออกหมดเลยค่ะ เพราะ F sharp กับ A flat ปัญหาเดียวกันค่ะ ได้คู่ สาม dim นะคะ หนึ่งสามห้าเจ็ด ตัด choice อิตาเลียน six ออกค่ะ มาดูว่าเป็น French หรือเยอรมันมากกว่าหาโน้ตขั้นคู่ค่ะ อย่าลืมว่าถ้าคอร์ดนี้อยู่บนคีย์ C major หาโน้ต C ให้เจอ โน้ต C อยู่นี่ เหนือขึ้นไปคือ E flat ค่ะ เพราะฉะนั้นจากโด จาก C จาก D จาก E flat มันจะทำหน้าที่เป็นคู่สาม minor ถ้าคุณเจอคู่สาม minor ตรงนี้เป็นเยอรมัน six แน่นอนนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ โดยวิธีการใช้เหมือนกันนะคะอ่ะให้ดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ ถ้าเจอคู่สาม minor อยู่ในคอร์ดนะคะ มักจะตามด้วยกลุ่มเยอรมัน six ตามด้วย ห้า major ห้า dominant เซเว่น secondary dominant secondary leading tone cadential six สี่นะคะ ใช้แทนคอร์ดสองคอร์ดสี่อยู่ในกลุ่ม sub dominant เสมอนะคะอ่ะเห็นไหมคะ การสร้างเยอรมัน six สรุปค่ะ สรุป augmented six chord นะคะ มาจากคู่ หก augmented ของบันไดเสียงนั้นๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะโอเค อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึง ในตัวอย่างเนี่ยยกอ่ายกตัวอย่างที่เป็น key C major แต่ว่าถ้าเป็น key minor เนาะอ่าเราจะเจอคอร์ดเดียวกันค่ะ อย่างเนี้ย C minor เห็นไหมคะ โอเค อ่า ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ถ้ามันเป็นคีย์คู่ขนาน parallel key คีย์คู่ขนานก็คือเริ่มต้นด้วยตัวอักษรเดียวกันนะคะ C major กับ C minor E minor E major กับ E minor E flat major กับ E flat minor ลักษณะนี้เขาเรียกว่าคีย์คู่ขนานหรือ parallel key นะคะ เริ่มต้นด้วยตัวอักษรเดียวกันนะคะ แต่ข้อแตกต่างระหว่าง major key กับ minor key ในการสร้าง augmented six นะคะ ก็คือสเต็ปแรกจำได้ไหมคะ สเต็ปแรกเขาต้องการหาคู่ หก minor ก่อนนะคะอ่าอย่างตอนแรกเนี้ยค่ะ ถ้ามาจาก key C major นับไปโน้ตคู่ หก ค่ะ จะเจอ A นะคะ แต่ถ้าเป็น major key เจ็ด sharp เจ็ด flat มันจะเป็นคู่ หก major เสมอ แต่ถ้าการสร้าง augmented six ทั้งหลาย อิตาเลียน เยอรมัน ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะ เขาต้องการคู่ หก minor ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างอิตาเลียน เยอรมัน ฝรั่งเศส อยู่บน major key เจ็ด sharp เจ็ด flat ไม่ว่าคีย์นั้นจะเป็น major key อะไร คุณจะต้อง flat โน้ตหกลงมาก่อน เพื่อปรับให้เป็นคู่ หก minor นะคะ แต่ถ้าเป็น augmented six ที่อยู่ใน minor key คุณไม่ต้อง flat หกอีก เพราะอะไร คุณมาดูค่ะ C minor ค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา คุณจะเห็นว่า C minor ติด ที มีลาค่ะ T flat E flat A flat ค่ะ โน้ต A flat ติด flat อยู่แล้วค่ะ แสดงว่า อ่ะ มาดูเห็นไหมคะ กางให้ดูค่ะ โครงสร้างโน้ตลำดับที่ หนึ่ง ของ scale minor ไปหาโน้ตลำดับที่ หก ของ scale minor นะคะ มันจะเป็นคู่ หก minor โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไป flat หก อีก นี่คือข้อควรจำและควรจำให้แม่นเลยความแตกต่างของการสร้าง augmented six ทั้งบน major key และ minor key ห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องสังเกตนะคะว่าเพลงนั้นเป็น major key หรือเปล่า ถ้า major key ต้อง flat หก ลงมาก่อน แต่ถ้าเพลงนั้นเป็น minor key ไม่ต้อง flat หก อีกนะคะ เพราะมันเป็นคู่ หก minor อยู่แล้ว นี่คือความแตกต่าง mark ไว้เป็น keyword สำคัญเลยนะคะ วิธีการสังเกต อ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ augmented six มาจากคู่ หก aug นะคะ ของบันไดเสียงนั้นๆ มักใช้ในบันไดเสียง minor scale เป็นส่วนใหญ่ค่ะ นั่นก็คือว่าถ้าเพลงนั้นต้องการ ถ้า composer ต้องการใช้ augmented six นะคะ เพลงนั้นมักจะใช้ใน minor key ซะส่วนใหญ่จะเหมาะกว่านะคะ major key ก็เจอบ้างค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ minor key นะคะ เพลงนั้นจะอยู่ minor key มากกว่า แล้วก็คอร์ดอยู่ในรูปแบบพลิกกลับนะคะ ทั้ง triad ทั้ง seven chord เลยนะคะ แล้วก็หาโครงสร้างไม่เจอค่ะ มันจะไม่ใช่ ถ้าเป็น triad มันจะหาโครงสร้างที่เป็น major minor dim aug ไม่เจอ ถ้าเป็น seven chord มันจะเป็น major seven minor seven dominant seven full dim half dim seven ไม่มีค่ะ ไม่เป็นไปตามโครงสร้างนั้นนะคะ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือว่ามักจะใช้แทนกลุ่มคอร์ดที่เป็นประเภท subdominant ก็คือใช้แทนคอร์ดสี่คอร์ดสองได้ และใน สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก่อนที่จะมั่นใจว่ามันคือ augmented six จริงๆนะคะ ก็คือว่าตามด้วยกลุ่มของ dominant chord เสมอที่บอกก็คือว่า ห้า major triad dominant seven cadential six four หนึ่ง หก สี่ ตามด้วย ห้า หรือ secondary dominant นะคะ หรือ อ่า secondary leading tone นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการทบทวนนะคะ อ่า นักศึกษาสามารถฟังคลิปนี้ตามหลังได้หรือทบทวนหรือทำความเข้าใจกับมันเพิ่มเติม นอกเหนือจากการสอนในชั้นเรียนแบบออนไลน์นะคะ บางทีอาจจะเร็วไปหรืออาจจะตามไม่ทันเพื่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ก็ขอจบการอธิบายทบทวนในเรื่องของกลุ่มของ augmented ก็ขอจบในเรื่องของการอธิบายในกลุ่มของ augmented six chord ในทฤษฎีดนตรีตะวันตกสามไว้เท่านี้ค่ะ